ด้านหลังควินซี่โจนส์
อาจารย์ มุมสวย
ด้านหลังควินซี่โจนส์แต่ตอนนี้คงเปิดไม่ได้ แต่สวยดี เก๋ดี
มันเหมือนกับตู้ Containers เป็นห้องๆเลยอ่ะ คุณจองห้องส่วนตัวได้เลย แล้วมีประตูปิดด้วย เอ๊ะเห็นมันมีแอร์อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันมีขี้ฝุ่น มันคงจะปิดอยู่อ่ะ แต่มันเก๋เนาะ ไม่เคยเห็นน่ะ
หลังจากเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็รู้ละ มันคือห้องพักค่ะ มันก็มีเบอร์ห้องพัก มีห้องน้ำ ห้องนอน แยกเป็นสัดส่วน
ตอนนี้มาร้านนี้
Quincy Jones พี่ได้กำลัง study เมนูอยู่ว่ากินอะไรดี เอว่าเอจะเอาสลัดสักอันหนึ่ง กิน Cobb สลัดกันค่ะ มีอกไก่ มีแอปเปิ้ลแต่ไม่มีอะโวคาโด แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิกโรยด้วยเบคอน
Mm, oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, nah.